อ้าวพี่น้อง โอ้ยฝนตกห้ามพี่น้องเอ้ยคันมันมาเมื่อวานคือสิงามคักเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ยังแข็งอยู่สามดอกอยู่นี่พี่น้องมีหมู่มันบ่บานนี่ นั่นติล่ะ คนจะหมานอะไรก็ห้ามมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
พี่ งามบ่บาดอย่าจื้อ
นี่หยังล่ะพี่น้องอุ้ย ไข่ตัวเหลือตาเพิ่นอยู่ เอาจังไดดี คือเบียดอยู่แท้เออนี่เด้ ได้อยู่ตัว โอ้ยดอกเดียวแกงอิ่มพี่น้องเอ้ย ยายกะต่าใหญ่สวัสดีจ้ามื้อนี้พามาหาเห็ดอีกแล้วจ้ะมาพ้อกันอยู่ป่าบ้านเปือยอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษคือเก่าคือเดิมพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันที่17กรกฎาคม66เนาะพี่น้องไปอย่าเว้าลายใหญ่ห่างถือกระตาย่างไปเลยจ้ะพี่น้องซ้อนท้ายกันไปพุล่าพุล่าทางหน้าพุล่าฝนตกห้ามเห็ดนักหนามหัวซักกินเลยจ้ะ <laughs> นี่ เห็นบ่ ได้แกงอยู่ดอกเนาะ มันหมานจ้าพี่น้องเห็นน้ำคอยบ่ เบิ้งบุ้ย ยังงามเลยพี่น้องจ้า โอ้ยยังแกนดีอยู่จ้ะ โอ้ สุดยอดเลยจ้า งาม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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเห็นดอกนั่นบ่เห็นดอกนี่ คนละมันดอกหน่อยติคืออุ้ย นั่นติล่ะ จะได้แกงแล้ว พี่ ว่าแม่นดอกผลอยู่ดอกหนึ่งแม่นบอกพี่น้องมาเบิ่ง แม่นอีหลีจ้า นี่ คันบ่เหลืองก็บ่เห็นเนาะพี่น้อง นะนี่จ้ะ ดอกงามอยู่จ้ะ ตะกี้เพิ่นก็สิดอกดำปิดปีเลยเนาะ ตะเปาะหน่อยๆอยู่ข้างหลังอีกจ้ะ หนึ่งดอก ข้างๆอีก จนเหลืองค่อยมาพ้อกัน หมู่เพิ่นอยู่ไสหมู่เพิ่นอยู่ไส ไสไสนี่บ่ มื้อนั้นเก็บอยู่นี่หลายดอกเลยจ้ะ มีบ่ไตใบตอง <laughs> หาแม่ อ้าวพี่น้อง โอ้ยฝนตกห้ามพี่น้องเอ้ยคันมันมาเมื่อวานคือสิงามคักเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ยังแข็งอยู่ สามดอกอยู่นี่พี่น้อง มีหมู่มันบ่บานนี่ นั่นติล่ะ คนจะหมานอะไรก็ห้ามมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะนั่นขาวๆต่างตัวโคว่าแม่นเฮ็ดไข่แหละพี่น้อง แม่นบ่ อีหลีจ้า แต่คนละเครื่องจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยงามงามจ้ะหอมหอมตั้งพอบออยู่พี่น้อง นี่ เฮ้ยดอกงามๆเลยจ้ะ หนึ่งดอกพี่น้อง คุณนะสวยหรู ดูดี เกียงกระแซบนี่ ไว้ เห็นอยู่ใสโอ้พี่ดิพี่พี่ พี่ ดอกนมอยู่จ้ะ มีอีกบ่ มีบ่ ว่ามันเห็ดนางรมแล้วพี่น้องสมาออกอยู่กลางป่าบาดนี้หึ มึงแน่ ลุยเอาออกบ่ได้ พุ่นน่ะ นั่นเห็ดนางรมคักๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยมีแต่รุ่นชราภาพ แกงแล้วก็อื้นลืดอื้นลืดละพี่น้องแซ่บคือเก่าเนาะเฮ้ยโอ้ย บานเพอเวอร์เพเว แข็งบ่ ใส่ได้อยู่จ้ะถือฝนเนาะพี่ เคลียร์ลมอยู่พี่น้อง ดอกงามอยู่จ้ะ อีหยังนี่ อุ้ย เห็ดเพิงขาลายจ้ะ ออกอยู่ตัวนี้
พี่ งามบ่บาดนี้อย่าจื้อ
เห็ดเพิงขจรเห็ดเพิงขางอ ยังย่างอยู่ นี่ ดอกสวยๆจ้ะ อีหยังล่ะพี่น้องอุ้ย ไข่ตัวเหลือตาเพิ่นอยู่ เอาจังไดดี คือเบียดอยู่แท้เออนี่เด้ ได้อยู่ตัว โอ้ยดอกเดียวแกงอิ่มพี่น้องเอ้ยหมานละตัว อุ้ย ตุปุอยู่จ้ะ พุ่นนะ สวยๆอีกดอกหนึ่งจ้ะ พี่ อู้ มา หมุนน้ำกันมันมืดติล่ะต้นไม้ล่ม คูปลาอยู่พี่น้อง ทางในมีบ่น้อเอ้าเหี่ย <laughs> พูดมีบ่ส่องมันกันดู นี่ อีกดอกจ้ะ ตัดขากระป้อนใส่กระตาคือเก่าแล้วพี่น้องนี่ตีลังกาละดอกนี่ อีกหนึ่งดอกจ้ะ สวยๆเลยอู้ แข็งดีแข็งยำกรุบๆเลยจ้ะ ถือฝน โอ้ ยังนุ่มๆอยู่จ้ะ หนึ่งดอก หมูขึ้นเพิ่นขึ้นมากก่อนเพิ่นหาไปแล้วพี่น้อง ยังเหลือบ่อีกบ่ ดอกงามอีกหนึ่งดอก โอ้ งามๆเลยจ้ะ ตัดขาแล้วใส่กระตากันเนาะ อีกดอกหนึงจ้ะ บ่มีหมู่บ่ มีสองดอกแค่นี้บ่ เห็ดเผิงข้ามจ้ะพี่น้อง ป๊าดมาออก เพอเวอร์อยู่ ข้างทางยางแหม่ งามๆเลยจ้ะ ใส่กระตาก่อนเพิ่นก็ยังออกคือเก่าอยู่เนาะจ้ะเห็ดเผิงข้ามพุ่นนะอยู่ในหูโกนพุ่นนะ <laughs> โอ้ย งามๆจ้า นี่แหละจ้ะ ความหมานของเฮามื้อนี้พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ งามๆ เปิงเคิงเปิงเคงก็มีเนาะจ้ะ เอ้า ถ้ามักคลิปนี้จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่มาย่างฮ่วมป่าร่วมกันจนสิ้นสุดการเดินทางเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็หมานพอสมควรอยู่พี่น้อง ได้เห็ดดอกใหญ่ๆ งามๆ อยู่เนาะจ้ะ เอา มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละจ้า จะค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า ไปแล้วเด้อจ้า ไปไปไป